สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะ มาเลยจ้ะเด้อมื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน เฮ็ดขนมจีนกินเนาะ ไปเลย ตามมาเลยจ้า มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนแบบน้ำยาป่าเนาะจ้ะ เฮาสิบ่ใส่กะทิ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดธรรมดา น้ำยาป่าปลาทูจ้ะ ปลาทูต้ม ปอกหอมแดงกันนะจ๊ะ เราจะโขลกพริก ใส่หัวหอมแดงก่อน โอ้ย กินยากกินแค้นพี่น้องเอ้ย <laughs> หั่นหัวหอมใหญ่ แล้วแต่ผู้มักเนาะ หั่นสิเอาใส่หม้อต้ม แล้วแต่ผู้มัก โอ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งไห้ หามันนี่ <laughs> พี่น้อง สบถคำไม่สุภาพ หามันนี่ว่าซั่น หาวมันนี่ซั่นตั๊ว เอาลงใส่หม้อไปซะก่อน หัวหอมใหญ่ซอยนะจ๊ะเนาะ มีตะไคร้นะจ๊ะ เราจะทำพอกินไม่ทำเยอะนี้ แล้วก็พริกสดกับหอมแดงนะ หอมแดงเล็กนะคะ ซอยเรียบร้อย เราจะโขลก โขลกให้ละเอียดใส่กันนะจ๊ะ ตะไคร้กะสิหั่นใส่หม้อต้ม ตะไคร้หั่นแล้วนะจ๊ะ เอาใส่หม้อที่เราเตรียมไว้แล้ว เอาไปต้ม เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ สัก 4-5 ใบนะจ๊ะ ใส่หม้อลงไปก่อนเลย สำคัญนะคะ ก็คือ กระชายนะคะ กระชายหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กระชาย เราก็จะหั่น หั่น หั่น แล้วก็เราก็จะโขลกนะคะ โขลกให้ละเอียด พระเอกของเราก็คือปลาทูเข่ง ปลาทูค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะเอาแต่เนื้อมันนะคะ โขลกนะคะ ได้แล้วค่ะ เนื้อปลาทูเราที่แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ รายละเอียดอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ปลาทูเข่งก็ไม่ต้องเอาตัวใหญ่มากค่ะ แล้วแต่คนชอบ ชอบตัวใหญ่ตัวเล็ก เอาตัวเล็กนะคะ เข่งละ 20-30 กินคนเดียว ก็เลยใช้สักประมาณ 3 ตัวนะคะ แล้วก็เราก็ไปโขลกคราวนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะ ได้เนื้อปลาทู ที่เราแกะนะคะเราก็มาโขลกใส่ พริกใส่หัวหอมแดงที่เราโขลก ผสมกันรวมกันไปเลยกับ กระชายนะคะ โขลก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 ให้ละเอียดให้เข้ากันนะคะ โขลกพริกกับหัวหอมแดง กระชายเนื้อปลาทูนะคะโขลกให้ละเอียด โขลกให้เข้ากันเลย ให้เป็นเนื้อละเอียดเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะ ใครไม่อยากโขลกก็ เอาพริก หัวหอมแดงพวกกระชายอะไรไปปั่น ให้มัน เป็นชิ้นเล็กๆให้มันแหลกๆหน่อยแล้วก็ค่อยมาโขลกก็ได้ ทุ่นเวลา ค่ะตอนนี้ก็โขลกไป ได้แล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะเนื้อปลาทูแล้วก็เครื่อง ทุกอย่างโขลกละเอียดใส่กันเรียบร้อยเรามาใส่หม้อเลยค่ะหม้อเรากำลังเดือดที่เราเตรียมหม้อไว้ที่เราต้ม ใบมะกรูด ตะไคร้ หัวหอมใหญ่ลง แล้วก็เด็ดมีพริกสดด้วยเป็นเม็ดๆเราต้มนะคะ หม้อเราเดือดแล้วไปใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อเลยนะคะ โอ๊ย <laughs> ใส่หม้อลงไปเลย เชี่ย คนหน่อย เสร็จแล้วน้ำเดือดแล้วนะคะตอนนี้ ที่เราใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นนะคะนี่จะเลือกลูกชิ้นปลาค่ะแล้วแต่ใครชอบลูกชิ้นอะไรนะคะใส่ได้ เราเริ่มปรุงนะคะตอนนี้ใส่น้ำปลา เกลือเล็กน้อยนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาใส่เกลือลงไป นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัวนะจ๊ะชูรสเรา ใส่ชูรสนะคะ ใส่หลายนัวหลายจ้า แต่ก็ไม่เยอะเกินไปนะคะใส่ พอดีพอประมาณใครชอบ เยอะก็ใส่เยอะนะคะ เสร็จแล้ว น้ำปลาร้านะคะยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบ <laughs> น้ำปลาร้าพาสเจอไรส์น้ำปลาร้าต้มสุก มีขายทั่วไป ใส่ไปทัพพีหนึ่งเลย จะได้นัวนัว เสร็จแล้วในระหว่างนี้ เราก็จะได้ปิดไฟเตรียมผักเรียบร้อยนะคะ เดือดแล้วนะคะ ลูกชิ้นเราเต็มหม้อเลยอืดขึ้นเต็มหม้อเลย ลูกชิ้นมันลูกใหญ่ไม่จากขนาดผ่าครึ่งเลยได้นี่ หอม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็ใส่ต้นหอมจ้า แล้วแต่คนชอบนะคะชอบหอมมากๆไม่ว่าจะเป็นหอมสดหอมแห้งหอมซื่อๆหอมอีหลีอลอก็ใส่จ้าใส่เลยไป ใส่หอมเลยจ้า ให้มันถึงเครื่องคักๆให้มันเข้มข้น ใส่ลูกโดดน้ำนะจ๊ะเด้อใส่ลูกโดด เนี่ยพริกสดเนี่ย พริกเขียวพริกสด น้ำมันจะไม่เป็นสีแดงนะจ๊ะเพราะว่า เราไม่ใส่ เราทำแบบธรรมดาธรรมดาแบบบ้านๆพริกเราก็ไม่ใส่พริกแบบแดงหรือบางคนอยากให้มันแดงก็มีพริกแห้งเงี้ยก็ใส่ โขลงก็เป็นสีแดงอันนี้พริกสดนะจ๊ะเนี่ยสุกแล้ว ลูกโดดพร้อมกินจ้าด ชิมก่อนจ้าชิมก่อน สุดยอด ยอดเลยจ้า พร้อมกินนะจ๊ะเสร็จแล้ว โอเค น้ำยาขนมจีนเราก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเตรียมผักก่อนจ้ะ มาจ้าเรียบร้อยแล้ว ขนมจีนเราพร้อมกินแล้วนะคะ โอ้เข้มข้นลูกชิ้นไม่แต่ลูกยังไง ถึงบอกพริกบาดนี่ พริกสดพริกแห้งเอาลงไป อันนี้คือน้ำยาปลาต้มนะจ๊ะ น้ำยาปลาต้มใส่ลูกชิ้น รสชาติเด็ด ต้มปลาร้าด้วย ขนมจีนโลหนึ่งค่ะ โลหนึ่งวันหน่อยๆด้วยนี่ นั่งกินแต่ขนมจีนนี่แหละผู้เดียวเมิดมือละมื้อนี้ ผักเรานะจ๊ะนำเสนอ ถั่วนะคะสะระแหน่ แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะมักผักหยังผักอีตูใบแมงลักนะจ๊ะ ผักชีลาวนะคะเนาะ อันนี้ ผักชีหอม ผักหอมป้อม อันนี้ผักใบเลื่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ผักสรรหามาเลย ผักใบเลื่อย ผักหอมเปรย์บ้านเฮา โอ้ อันนี้ค่ะ ยอดกระถินสดจ้ะ สีบ่สดล่ะ สีเหี่ยวๆ จักหน่อย เก็บมาบางแดน แล้วก็ อันนี้ค่ะ ขาดบ่ได้ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ ถั่วงอก เดี๋ยวสิว่าบอกชื่อบ่ถืก บ่ฮู้จักชื่อ ลงมือเลยจ้า ลงมือทานได้เลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ย ผัก สุดยอด สุดยอด มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เต็มจานเลยค่ะ ใส่ขนมจีน ใส่ผักลงไป แต่ความชอบนะคะ ตักเอาลูกชิ้นด้วย แม่ สวดจานเลยบัดนี้ หอม โอ้ย น้ำยาสะใจขนาดเลย น้ำยาสะใจมากนะคะ ยับเข้ามาใกล้ๆ พี่น้อง มาเด้อ บัดนี้เด้อ มากินขนมจีนกันเด้อ ขนมจีนน้ำยาปลาต้มนะคะ น้ำปลาร้า นัวแซ่บ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆ ทำง่ายๆ ค่ะ ทำกินเอง ทำตามใจชอบ ชอบแต่คนมัก ต้องพิถีพิถันอีหยังหลาย แต่อร่อยมาก ขอบอก ซดน้ำนัวๆ ใส่นำ จักโมงแล้วเนาะ อันนี้คาดว่าน่าจะบ่ายโมงกว่าๆ ประมาณนั้น อันนี้คืออาหารเช้านะคะ <laughs> เพราะว่าช่วงเช้าสิบ่ค่อยกินอิหยังหลาย บ๊ายบาย อยากหนักอยู่ อื้อหือ สุดยอดเลย กินกับผักหยังก็แซ่บ กินถืกบักพริกสดไปหลายหน่วยแล้ว อื้อหือ ลูกชิ้นก็แซ่บแซ่บ เฮาลูกชิ้นเกรดเอเนาะ ลูกชิ้นที่แบบ ต้องเอาแบบ ลูกชิ้นอย่างดีจั่งแซ่บจ้ะ บ่แม่นว่าเอาลูกชิ้นแบบธรรมดามาใส่แบบ กินเข้าไปมีแต่แป้ง บ่ได้รสชาติ สะระแหน่ อื้อหือ หอมเลยสะระแหน่ โอ้ พอที่แล้วพี่น้องเอ้ย จั่งซี้ล่ะ คันกินเครื่องหลายๆ คือพวกหอม พวกกระเทียม พริก มันจัดจ้าน เป็นคือจั่งคนเป็นหวัดนี่ แต่ว่าหังบ่แม่นเป็นหวัด ออกมาโดยอัตโนมัติ <laughs> แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สิ้นสุดแค่นี้นะคะ ก็สิกินขนมจีนแซ่บๆ เพื่อเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ